สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงอัปเดตข่าวฮอตข่าวร้อนในวงการลูกหนังนะครับ ซึ่งก็แหมมาค่ำคืนนี้มีเกมที่เรอัล มาดริดแพ้คาบ้านให้กับทีมอย่างบีญาร์เรอัล 2-3 นะครับ แต่มีเรื่องฮอตร้อนๆเรื่องฮอตฮอตหลังเกม ก่อนอื่นนะครับฝากด้วยนะครับ ใครชอบเรื่องของข่าวสารเนี่ยในวงการลูกหนังฝากช่องสิงห์สนามฟุตบอลด้วยนะครับ สิงห์สนามฟุตบอลดีแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะใน TikTok เนี่ยตอนนี้มาแรงมากอย่าลืมกดติดตามนะครับ อ่ะเรื่องวันนี้ครับ สุดเดือดเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้แข้งมาดริดดักต่อยนักเตะบีญาร์เรอัลหลังเกม โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเกมลาลีกานะครับระหว่างเรอัล มาดริดกับบีญาร์เรอัลอย่างที่บอก แต่ว่ามีรายงานมาว่าเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้นะครับกองกลางอุรุกวัยเนี่ยไปรอเรียกได้ว่านักเตะของบีญาร์เรอัลอย่างอเล็กซ์บาเอน่านะครับแล้วก็ชกต่อยกันหลังเกมนะครับโดยเรอัล มาดริดเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มก็ไม่ดีนะเพราะว่าเปิดบ้านแพ้บีญาร์เรอัลต่อ 2-3 นะครับถึงแม้จะขึ้นนำถึง2รอบแต่ก็แพ้ไปอยู่ดีทำให้โอกาสในการป้องกันแชมป์ลาลีกาเนี่ยริบหรี่แล้วนะครับซึ่งหลังจากเกมเนี่ยมีนักข่าวของเรอัล มาดริดนะครับบอกว่าเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้นะครับกองกลางที่กำลังฟอร์มดีเนี่ยไปดักรอนักเตะของบีญาร์เรอัลอย่างอเล็กซ์บาเอน่าที่ลานจอดรถบัสของบีญาร์เรอัลเลยนะครับแล้วก็ปรีเข้าไปชกที่หน้าของบาเอน่าเลยครับขณะที่กำลังเล่นมือถืออยู่ซึ่งแหมเรื่องนี้น่าจะโดนสอบสวนแล้วก็ลงโทษอย่างหนักแน่นอนนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่ามีปากเสียงกันตั้งแต่เกมนัดที่แล้วนะครับโดยบัลเบร์เด้เนี่ยที่ถูกส่งเป็นตัวสำรองในเกมนี้เนี่ยบอกกับบาเอน่าว่าหลังเกมจบเนี่ยให้รอนอกสนามนะครับแหมเรียกได้ว่าก็มีการท้ากันตั้งแต่ตอนที่แข่งกันอยู่นะครับขณะที่มาก้าเนี่ยบอกว่า ทางด้านต้นเหตุเรื่องนี้มาจากเกมโคปาเดเลนะครับที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันช่วงเดือนมกราคมก็โอ้โหเกือบ 2-3 เดือนแล้วนะครับ คนใกล้ชิดของบัลเบร์เด้บอกว่าย้อนกลับไปเกมนั้นเนี่ยทางด้านบาเอน่านักเตะบีญาร์เรอัลเนี่ยเข้าไปสกัดหนักใส่บัลเบร์เด้นะครับแล้วก็เยาะเย้ยว่าให้บัลเบร์เด้เนี่ยร้องไห้ออกมานะครับต่อให้ร้องไห้ออกมาลูกมึงก็ไม่ได้เกิดหรอกโอ้โหถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยภรรยาของเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้นี่ก็ได้แท้งลูกไปนะครับก่อนที่จะนำมาซึ่งข่าวเศร้านะครับทำให้เรียกได้ว่ามีประเด็นกันตั้งแต่เกมนั้นทำให้ตอนนี้เนี่ย บัลเบร์เด้ก็เลยพูดกับไบเอน่าว่ากูยังไม่ลืมคำพูดของมึงในวันนั้นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านำไปสู่การชกหน้าในลานจอดรถของทีมบีญาร์เรอัลหลังเกมที่จบไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ย บัลเบร์เด้วัย24 ปียังบอกว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวของเขานะครับน่าจะบอกกับไบเอน่าอย่างนั้นซึ่งเรื่องนี้ร้ายแรงมากนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาสอบสวนนะเพราะว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็มีคลิปวิดีโอของ เรื่องที่บัลเบร์เด้ไปชกต่อยหน้าไบเอน่าเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับซึ่งทางบีญาร์เรอัลก็จะปล่อยให้ไบน่าจัดการเรื่องนี้เองนะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดก็ยังปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเรื่องนี้นะซึ่งเชื่อว่าเรอัล มาดริดน่าจะไม่ happy แน่นอนเพราะปัจจุบันเนี่ยบัลเบร์เด้ก็เป็นกำลังหลักของทีมชุดขาวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงแน่นอนในตลาดนักเตะถ้ามีการซื้อขายกันนะครับซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยคนใกล้ตัวของบัลเบร์เด้บอกว่า นักเตะจะยังไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้อะไรนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะสอบสวนแล้วก็สรุปผลออกมาเป็นแบบไหน ขณะที่นักข่าวอย่างซิสโก้นาดาวนะครับเรียกได้ว่า เป็นทั้งนักข่าวแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสโมสรบีแลเนี่ยบอกว่าบัลเบร์เด้เป็นคนที่ขี้ขลาดนะครับที่ทำสิ่งเหล่านี้ออกมาก็ เรียกว่าเป็นเรื่องร้อนๆในวงการลูกหนังรวมถึงในลาลิกาสเปนนะครับ